สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูนกยูงสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะบอกทุกคนว่าเราทุกคนคือฮีโร่ เพราะเราต่างเป็นฮีโร่ในโลกของตัวเองนะคะ จงเชื่อมั่นในความฝันของตัวเอง และอย่าให้ความฝันนั้นหลุดลอยไป จงทำให้การมีชีวิตอยู่ของเรานะคะ มีคุณค่าด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อเราทำให้ชีวิตผู้อื่นดีขึ้น เราจะรู้สึกถึงการมีชีวิตอยู่อย่างดีที่สุดค่ะ เราจะรู้ว่าเมื่อเราเติบโต สิ่งที่สูงที่สุดที่เราจะได้ก็คือ การได้รับใช้ผู้คนนะคะ บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาจากความล้มเหลว ไม่ใช่ความสำเร็จ ความล้มเหลวจะเป็นสิ่งที่ผลักดันนะคะ ให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จมากยิ่งขึ้น อุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่ยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่จะท้าทายความสำเร็จของเรา เช่นเดียวกันนะคะ ชีวิตก็คือการท้าทาย จงตั้งใจทำความฝันด้วยความเชื่อของเรา คนที่ประสบความสำเร็จ บรรลุความสำเร็จมาได้ ด้วยการช่วยเหลือผู้คน ด้วยการช่วยเหลือ ดังนั้น การที่เราได้ช่วยเหลือผู้คน เราก็จะต้องตระหนักถึงผู้คนที่ช่วยเหลือเรามาตลอดเวลาด้วยนะคะ จงปฏิบัติต่อผู้อื่น อย่างที่เราอยากให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อเรา จงกระทำต่อผู้อื่น อย่างที่เราให้ผู้อื่นกระทำต่อเราเช่นเดียวกัน ยิ่งเราสำนึกรู้คุณมากเท่าไหร่นะคะ จักรวาลก็จะยิ่งนำความสุขมาให้เรามากยิ่งขึ้น การสำนึกรู้คุณ คือสิ่งที่จะก้าวไปสู่ความฝันของคุณ สำนึกรู้คุณ ในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว และสิ่งที่ทำให้เรานะคะ พัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นไปอีก ก็คือความกลัวนะคะ หลายๆคนมีความหวาดกลัวอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ แต่ความกลัวนี่แหละค่ะ เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น เพื่อบรรลุความฝัน ความคิด และทัศนคติของเรา เป็นการสร้างสรรค์ชีวิตของเราเองนะคะ จงเชื่อตัวเองและทำทุกอย่างที่คุณทำได้เพื่อความสำเร็จในชีวิต เชื่อนะคะ จะนำพาเราก้าวข้ามจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก ถ้าเราเชื่อว่าไม่มีอะไรเป็นไปได้ มันก็จะเป็นไปตามนั้นเลยค่ะ แต่ถ้าเราไม่เชื่อตัวเองว่าตัวเองทำไม่ได้แล้วก็จะไม่มีใครเชื่อเราเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ก็สามารถเริ่มต้นได้ การใช้ชีวิตและเดินตามความฝันของตัวเองได้ เราคือผู้สร้างสรรค์ชีวิตของเราเองค่ะ การที่ไม่ให้โอกาสกับความฝันของตัวเองก็คือความผิดพลาดมากที่สุดเลยนะคะ เราต้องการอะไรในชีวิต ลองทาบมือบนหัวใจของตัวเองนะคะ แล้วถามตัวเองว่า ฉันต้องการอะไร สิ่งแรกที่เกิดขึ้นในใจเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอค่ะ คุณเกิดมาพร้อมด้วยศักยภาพอันทรงพลังมหาศาลอยู่แล้ว ที่มีอยู่ในตัวคุณอยู่แล้ว เพราะคุณคือฮีโร่ เราทุกคนคือฮีโร่ เพราะเราต่างเป็นฮีโร่ในโลกของตัวเราเองค่ะ